เฮเขาว่าช้างเพื่อกันหมักอยู่ในป่าใหญ่ก็เหมือนชาเย็นที่หรอยถึงใจอยู่ไกลแค่ไหนฉันก็ไปถึงเหมือนกันค่ะนี่เลยชาละมุนสาขาควนพังร่อนพิบูลย์เฮแล้วทีนี้วิปปิ้งนี่เขาทำเองนะเมนูปั้นนี่ชาหรอยอย่างแรงแล้วเมนูชาต่างๆชาละมุนควนพังทำถึงพี่น้องเออเติ้นต้องมาให้ได้เดี๋ยวฉันให้พิกัดไว้ไทยถ่ายคลิปนะไม่ใช่ถ่ายซอยเฮ้หรอยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำเผือกน้ำชาเขียวน้ำโกโก้น้ำชานมชาเย็นแล้วมีชาชีสกันอืมมันสดชื่นพี่น้องเออแล้วก็ใช้วัตถุดิบอย่างดีนี่ชาเข้มข้นชงไม่ให้แก้วต่อแก้วค่ะไม่ว่าลูกค้ามาแค่ไหนก็ชงไม่แก้วต่อแก้วแล้วก็ชงเร็วกันแล้วนะวัตถุดิบนี่ก็ใช้อย่างดีค่ะนมข้นนมสดให้เต็มที่เลยตัวเล่แต่ละมุนไหมละมุนแล้วรสชาติก็ร่อยพอค่ะกะละมุนชาเขียวนี่ต้มอย่างดีนะคะแล้วก็เพิ่มนมข้นนมสดให้แล้วก็คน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 ให้เข้ากันแล้วก็เทวมใช้น้ำแข็งปริมาณอย่างดีนะคะน้ำแข็งแล้วก็ชงชงไม่รสรสโรนๆแต่ว่ากะน้ำแข็งไรอย่างดีเลยไม่ใช่ว่าพอชงเร็วน้ำแข็งมันไหลหมดอืมอันนี้ก็ มืออาชีพพี่น้องนะแล้วน้ำเผือกนี่สุดยอดมันมีความหอมรสชาติถ้าเป็นภาษากลางก็ว่ากลมกลมเลยพี่น้องนะถ้าว่าอยากพบพอค่านะเออครูโดมครูโดมให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะแต่ว่าวันธรรมดาก็มีน้องชายและก็น้องจาอยู่ที่ร้านนะเออปักหมุดมาได้ที่ชาละมุนนะควนพังร่อนพิบูลนี่โกโก้เขาให้โกโก้ถึงสองแบบเพิ่มความหอมกับเพิ่มความเข้มข้นโกโก้นี่นะเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายพี่น้องสามารถที่จะเพิ่มหวานลดหวานได้บอกทางร้านได้เลยชานมนี่ร้อยค่ะฟินนะรสชาติออร์แกนิกมากแล้วก็มีเป็นชาเย็นชีสครีมชีสของเขานี่โอ้ยพี่น้องเออมันสดชื่นค่ะมันมันได้แรงอกตุบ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 นะโปคากับต้นเล็ดอะเฮ้อโปคาแตงโมกับโปคาแตงโมเอาตาเจอเมนูปั้นเป็นโปคาไทยนะเออมือเขาอย่างดีเลยในการปั้นแบบเมนูอ่าสวรส <laughs> มันได้แรงอกพี่น้องเมนูปั้นนี่ก็สี่สิบบาทถ้าเมนูธรรมดานี่ก็เริ่มต้นที่สามสิบบาทแต่ถ้าเป็นโกโก้นี่นะเริ่มต้นที่สามสิบห้าถ้าปั้นด้วยนี่ก็เป็นสี่สิบห้าเพิ่มวิปปิ้งอีกสิบบาทวิปปิ้งนี่เขาทำเองนะพี่น้องนะวิปปิ้งนี่ทำเพื่อเอาใจประชาชนเพื่อเอาสังคมค่ะแล้วก็มีค่าเยกันตัวเล่นี่ อ่าตัวเล่ให้แบบอลังการงานสร้างเลยค่ะนะท็อปปิ้งอย่างดีทานเร็วดื่มเร็วดูดแล้วชื่นใจค่ะต้องนี่เลยค่ะชาละมุนสาขาควนพังร่อนพิบูลนะคะปักหมุดมาแล้วก็มันขึ้นนะแล้วฉันกินแล้วนี่วิปปิ้งนี่ฉันเป็นคนที่ว่าไม่เคยชอบวิปปิ้งเลยแต่ทีนี้ทำไมฉันต้องซื้อกลับบ้าน แล้วทุกมาครั้งเขาเอาแก้วยี่สิบ <laughs> เอาทั้งคมเอาเปื่อนกุ้งนะคะเออแล้วกาทานได้กินแล้วนี่ชาส้มเต็มไปด้วยนะถ้าส้มเต็มแต่ว่ากินครบทิพเต็มเนี่ยกินครบทิพแก้วเนี่ยนะแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มเสร็จเราก็ฟรีแล้วหนึ่งแก้วแล้วก็ทายบัตรนี่ก็เขียนชื่อชิงโชคนะชิงอะไรก็เดี๋ยวมาบอกกันอีกที <laughs> แต่ว่าต้องมากินก่อนที่ชาละมุนนะอ๋อพี่น้องเอ้ยฉันลืมบอกแนะนำให้เพิ่มไข่มุกแล้วก็บุกด้วยนะคะเฮ้กินร้อยแล้วค่ะหมดไวมากเพราะว่าลูกค้าก็เยอะจริงๆค่ะเนี่ยฉันมาทางสี่แยกรถแล้วก็ฉันเลี้ยวซ้ายเข้าไปพี่น้องแล้วก็ตรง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 ไปนะแล้วก็พบสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่ทางไปควนพังนะคะแล้วก็เราจะข้ามทางรถไฟที่หนึ่งหลังจากนั้นฉันก็ขับตรงไปแล้วเลยค่ะอ่าตรงตรงนี้ไม่ต้องเลี้ยวนะคะตรงไปไปถึงตัวของใจกลางของควนพัง แล้วเราก็เลี้ยวขวาไปทางอบตอ่าไปถึงเติ้นพบอบตอยู่ซ้ายมือนะแล้วร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมืออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดสุวรรณโคสิตอย่าลืมบอกว่ามาจากยายหนวดนะคะสิบแก้วฟรีหนึ่งแก้วจ้า